ดังนั้นเนี่ยในหน้างานแบบนี้เนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้อง protect พื้น โดยการเนี่ยเอา blue sheet เนี่ยผืนใหญ่เลย ปูเต็มเสร็จแล้วเราก็เอาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมาวางนะ ตั้งแต่ผนังตรงเนี้ยยาวถึงฝั่งนู้นนะครับ เราทำการลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะ ยาวถึงตรงนู้นเลย ตรงนี้เราพยายามนะครับแบ่งโซนฟังก์ชันการใช้งานอย่างโซนเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีผนังไม่มีเคาน์เตอร์นะครับโซนนั้นน้ำหนักเบา ตรงนั้นก็ใช้พื้นเดิมของโครงการได้ ใช้ปูนอะไรเนี่ยอยากรู้
ปูนกาวล้วนๆเลยค่ะ
ปูนกาวล้วนๆเลย บริษัทจัดมาให้สเปคนี้ก็ทำตามสเปค ก็คือต้องบอกก่อนบริษัทเป็นคนสั่งของให้ช่าง ช่างนี้ก็ทำเป็นค่าแรงเนาะ
ค่ะ
โอเค สเปคบริษัทก็ควบคุมมาตรฐานให้หมดทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The City ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์หลังนี้เลยโครงการ The City นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์เลย ถ้ามาจากโฮมโปรพระรามห้านะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดนนท์เนี่ยก็ลอดใต้อุโมงค์เสร็จแล้วก็ชิดซ้าย แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยอบตบางเลนนะครับ หรือตรงแถวแถววัดสวนแก้วนะ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการใหม่ๆคุณผู้ชม ถ้ามาจากต้องบอกว่าถ้ามาจากทางนู้นแล้วมองเห็นทางนี้เลยก็คือหน้าโครงการเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จ ก็คือเขายังมีมีแบบว่าทำบ้านขายเรื่อยๆคุณผู้ชม แต่ข้างในข้างหลังเนี่ยขายกันมาแบบประมาณสักสองปีได้แล้วมั้งนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเฟสใหม่ ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตรงข้ามกับบ้านคุณลูกค้าผมเลยนะครับ ซึ่งบ้านคุณลูกค้าของผมเนี่ยก็เป็นงานต่อเติมหลังบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นงานต่อเติมห้องครัวบวกกับโซนซักล้าง ก็คือหน้างานคือใหญ่เลยนะครับ ก็คือเต็มเขาเรียกว่าเต็มเท่ากับขนาดหน้ากว้างของตัวบ้านเลยนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยหน้ากว้างของคุณลูกค้าโดยประมาณจากสายตาก็ประมาณสัก สิบสอง เมตรได้นะครับ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่พิเศษก็คือเป็นหน้าบ้านกว้างไซส์พิเศษนะครับ ตรงโถงโรงรถข้างล่างตรงนี้นะฮะก็คือจอดรถได้สองคันนะครับ แบบไม่เบียดเลยนะสองคันสบายๆเลย แต่ตอนนี้เนี่ยจอดยังไม่ได้นะฮะเนื่องจากเราเอาทรายเอาหินเนี่ยเอาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมาเตรียมไว้ที่หน้างานคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเดิมทีเนี่ยนะครับถ้าเป็นพื้นพวกแบบคอนกรีตสแตมป์หรืออะไรพวกนี้นะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยส่วนมากเดอะซิตี้เนี่ยจะแถมพวกอ่าพวกคอนกรีตสแตมป์อย่างนี้มาให้ คอนกรีตสแตมป์แบบนี้ผมบอกให้เลยปัญหาเนี่ยหลักๆของเขาคือมันด่างง่าย มันเลอะง่าย มันถลอกง่าย คือเอาตรงๆเลยว่ามันโดนอะไรก็แล้วแต่มันไม่ทนข้อสุดท้ายคือไม่ค่อยทน โดนน้ำยาขัดห้องน้ำก็ไม่ได้ โดนเสร็จมันก็ด่างพอด่างเสร็จเก็บสีก็ยากอีกนะครับดังนั้นเนี่ยในหน้างานแบบนี้เนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้อง protect พื้น โดยการเนี่ยเอา blue sheet เนี่ยผืนใหญ่เลย ปูเต็มเสร็จแล้วเราก็เอาวัสดุก่อสร้างเนี่ยมาวางนะแต่ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนว่า ตรงนี้เราดูแลให้แบบเต็มที่เท่าที่จะดูแลได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีอาจจะเกิดแบบรอยด่างของทรายบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ไม่ใช่คราบน้ำปูนนะคราบน้ำปูนเราไม่มีอย่างแน่นอน เพราะว่าเราระวังอย่างดี แต่บางทีเนี่ยเม็ดทรายเล็กๆเนี่ยนะฮะตามพื้นข้างล่างเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชม มันอาจจะกระเด็นโดนบ้างอะไรบ้างแล้วสีมันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ตอนสุดท้ายเราจะล้างทำความสะอาดให้ แต่มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตอนที่คุณตรวจรับงานนะ ถ้าเป็นคอนกรีตสแตมป์ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำว่ามันสามารถเคลือบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถให้โครงการเนี่ยดูแลให้ protect ให้ได้นะ แต่ถ้าพื้นบ้านใครเป็นแบบคอนกรีตธรรมดาเลยซีเมนต์ธรรมดา แล้วตอนจบงานเนี่ยคุณลูกค้าจะจ้างเราปูกระเบื้องนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราไม่ต้องเอา blue sheet คลุมเลย เราสามารถทำได้อย่างเต็มที่เพราะพอจบงานเสร็จกระเบื้องก็จะไปทับกับคอนกรีตนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเราได้โครงการ The City เนี่ยหลายโครงการเนื่องจาก The City เนี่ยเขาแถมพื้นคอนกรีตสแตมป์หน้าบ้านให้เกือบทุกโครงการเลย ดังนั้นเนี่ยเราเคยเจอประเด็นนี้ขึ้นมานะฮะเราจึงแบบดูแลให้ลูกค้าหมดเลยก็คือปูแผ่นพวกนี้เต็มหมดเลยนะครับแต่ปกติเราปูอยู่แล้วปูแบบเอาไว้แค่ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้เราปูให้ทั้งผืนเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นวางวัสดุก่อสร้างต่างๆ วัสดุก่อสร้างตอนนี้เราเหลือน้อยแล้วเนื่องจากหน้างานตอนนี้เหลือแค่เก็บรายละเอียดประเภทก็คืองานติดตั้งกระเบื้องกระเบื้องเนี่ยเราเอามาไว้มุมนี้คุณผู้ชม ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้าใจนะเพราะว่าเวลาทำงานกับเราเนี่ยเราจะมีการดูแลหน้างานให้กับคุณลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เป็นวางกระเบื้องนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราวางตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าด้วยน้ำหนักของกระเบื้องเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าไม่อยากให้ไปโดนคอนกรีตสแตมป์เดี๋ยวเป็นรอยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคอนกรีตสแตมป์เนี่ยมันไม่ค่อยทนซึ่งส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมจะบอกให้บ้านผมก็ใช้เหมือนกันผมไม่ได้บอกว่าโครงการนี้ทำไม่ดีนะครับไม่เกี่ยวกันไม่ได้พูดเลยแต่ว่าพูดตรงในส่วนที่ว่าไม่ว่าคุณจะจ้างใครทำก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นสแตมป์พื้นอย่างเงี้ยนะครับระยะอายุการใช้งานเนี่ยผมว่ามันน้อยกว่าน้อยกว่ากระเบื้องนะครับแต่ถ้ามันเป็นหินแบบปูปูเป็นพื้นหินอย่างเงี้ยทนกว่านะครับแต่ถ้าเป็นคอนกรีตอ่ะมันจะซีดง่ายอะไรง่ายตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับในส่วนของที่เราจะไปดูหน้างานก็คือเดินเข้าจากทางนี้คุณผู้ชมซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่า เวลาเราสั่งของมาให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเราจะสั่งเผื่อไว้นะครับเผื่อช่างทำผิดพลาดเผื่องานที่จะต้องมีติดตั้งเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยมันจะมีวัสดุเหลือหน้างานในส่วนของตรงนี้เราจะขนกลับนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นี่คืออิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบาเนี่ย เหลือประมาณเนี่ยเกือบเกือบเท่าตัวผมเลย สองแถวด้วยกันนะครับก้อนหนึ่งต้นทุนเฉลี่ยตรงปัจจุบันนี่คือก้อนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทแล้วแต่จำนวนแล้วก็แล้วแต่หน้างานนะครับอ่ะเล่าให้ฟังก่อนส่วนเหล็กพวกนี้ก็เหลือเป็นปกตินะครับ บางคนถามว่าทำไมไม่สั่งให้พอดีจริงๆแล้วเนี่ยเราอะคำนวณเผื่อให้กับช่างช่างจะได้ไม่ต้องรอของงานจะได้เดินเร็วนะในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่าถ้าภาษาช่างคืออัดของเข้ามาเต็มที่เลยอัดเข้ามาให้ผมได้เลยผมดูแลให้นะครับตรงนี้เราก็ protect ให้คุณเจ้าของบ้านด้วยมี blue sheet นะครับขึง ตัวบ้านอย่างนี้ยาวถึงข้างหน้าเลยคุณผู้ชมนี่ นะฮะก็ขึงให้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเราเราขึงให้ตรงนี้มันไม่ผลกระทบหรอกแต่ว่าในจุดที่มันก่อสร้างอ่ะคุณผู้ชมผมเล่าให้ฟังเลยว่าผมเคยขึงรอบบ้านแล้วมันช่วยไม่ได้ได้เยอะเพราะว่าตรงก่อสร้างเนี่ยเวลาช่างเขาเทพื้นเนี่ยมันอาจจะกระเด็นใส่อาจจะเลอะใส่นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราเขาเรียกว่าเอาบลูชีทเนี่ยพันพันรอบบ้านเลยคือห่อห่อเป็นแบบขนมเลยนะฮะ พันให้หมดตรงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตรงที่จะเลอะเทอะจริงๆก็คือในส่วนของโซนที่มันจะต้องเทฐานรากเทปูนตรงนั้นเนี่ยต่อให้พันไว้เท่าไหร่ก็เลอะอยู่ดีดังนั้นเนี่ยเราจะมีนโยบายคือเก็บสีให้ลูกค้าฟรีก็คือลูกค้าต่อเติมใกล้ส่วนไหนเราเก็บให้ฟรีหมดเลยนะเช่นต่อเติมใกล้บริเวณตรงนี้แล้วเราจะต้องทาสีมีขี้ปูนกระเด็นตรงนี้เราทาสีให้ฟรีตรงนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่ลูกค้าจะต้องซื้อสีตัวบ้านมาให้เราด้วยเพราะว่าสีพวกนี้มันเป็นสีของโครงการจะหายากนะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อกับนิติบุคคลหรือเซลล์ได้เลยจะง่ายกว่าที่เราไปซื้อเองเพราะว่าถ้าให้เราไปซื้อเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการในการสั่งค่อนข้างยากซึ่งไปซื้อตาม Modern Trade ไม่มีขายนะเพราะเป็นรหัสเฉพาะของเบอร์สีประจำโครงการนั้นๆอันนี้เล่าให้ฟังก่อนแต่เราจะดูแลงานให้คือเราทาให้หมดคุณลูกค้าก็ซื้อมาเผื่อละกันถ้ายกตัวอย่างอย่างผนังตรงนี้ข้างหลังทั้งหมดเนี่ยก็ซื้อมาสักเก้าลิตรก็อยู่แล้วเก้าลิตรก็ประมาณพันกว่าบาทคุณลูกค้าก็ได้ผนังใหม่ได้สีใหม่ด้วยนะครับอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ทาให้ทั้งบ้านนะอย่าเข้าใจผิดนะคุณลูกค้าบางท่านบอกคุณโบ๊ทบอกว่าเดี๋ยวเก็บสีฟรีทาใหม่รอบบ้านนี่ไม่ใช่นะทาเฉพาะในโซนที่เราต่อเติมนะครับอ่ะตรงนี้นะฮะเราก็จะเป็นการกั้นบลูชีทกั้นเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเราก็ดูแล protect ให้เป็นอย่างดีเลยนะครับบลูชีทก็จะกั้นยาวไปถึงตั้งแต่มุมนี้เลยคุณผู้ชมไปถึงด้านหลังตรงนู้นเลยคุณผู้ชมอ่ะตามผมมา ไกลนิดนึงนะ นะครับ ก็จะมีการกั้นแล้วก็ในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมนี่เดินได้นะฮะทำไมทำไมเดินได้รู้ไหมเพราะว่าเราเว้นระยะตามกฎหมายห้าสิบเซนติเมตรตรงนี้ก็เว้นจากรั้วมาห้าสิบเซนนะครับในส่วนที่เว้นก็ยาวไปถึงนู่นเลยเอาบลูชีทคุมให้นะครับอ่ะนี่คือเพื่อนบ้านของเรานะฮะแล้วก็อย่าให้กระทบกระเทือนเพื่อนบ้านเวลาเราต่อเติมบ้านนะครับจะต้องใจเขาใจเรานะบางทีเรามาหาเงินในหมู่บ้านนี้เราก็อย่าให้กระทบเพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอะไรประมาณนี้เราก็ดูแลให้นะครับ อ่าในโซนต่อมาผมเล่าให้ฟังก่อนนะในส่วนของบลูชีทตรงนี้นะครับเราไม่ได้มีให้ทุกโครงการนะครับเราจะเป็นโครงการที่คุณลูกค้า request ในส่วนของตรงนี้คุณลูกค้าอาจจะต้อง support ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติมแต่ถ้าโครงการไหนเนี่ยเขาไม่ได้ request นะครับตรงนี้เราก็พยายามดูแลไม่ให้กระทบเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับขึ้นมา ตรงนี้เป็นส่วนที่เราต่อเติมนะครับเป็นห้องครัวยาวไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต่อเติมในส่วนของที่ผมเดินผ่านมาด้วยนะเราจะทำเป็นหลังคา ต้องบอกก่อนว่าเราทำเต็มเสมอตัวบ้านอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะประมาณสักสิบสองถึงอุ้ยถ้าเลยไปฝั่งนู้นก็เกินแล้วเพราะตัวบ้านสิบสองตรงนู้นอีกประมาณสักสามเมตรก็ประมาณสิบห้าเมตรนะครับจริงๆตรงนี้ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเราทำเป็นหลังคาซึ่งจะเป็นหลังคากันสาดเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟม นะครับ แล้วในส่วนของเชิงชายตรงนี้เดี๋ยวเรามีรางน้ำให้คุณลูกค้าด้วย เป็นรางน้ำสแตนเลสหกนิ้วนะครับ จะอยู่ด้านนอกเนาะ หลังคาตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซนซักล้าง แล้วก็ต้องบอกว่าพื้นคอนกรีตตรงนี้เนี่ยโครงการเขาแถมมาให้ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านก็ใช้พื้นเดิม แต่ถ้าอยากได้พื้นใหม่ก็ให้เราอาเทพื้นปูกระเบื้องให้ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำลงเสาเข็มก่อนก็ดีนะอ่าในส่วนของตรงนี้ step ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาตรงนี้ผมต้องบอกให้เลยว่าเราเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ผนังตรงนี้ ยาวถึงฝั่งนู้นนะครับ เราทำการลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด นะ ยาวถึงตรงนู้นเลย ตรงนี้เราพยายามนะครับแบ่งโซนฟังก์ชันการใช้งาน อย่างโซนเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีผนัง ไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ โซนนั้นน้ำหนักเบา ตรงนั้นก็ใช้พื้นเดิมของโครงการได้ แต่อาจจะต้องมีการแยกโครงสร้างกัน หรือไม่ก็ถ้าเป็นโครงสร้างตรงนู้นอาจจะต้องตั้งเสาแยกฝั่งตัวบ้านด้วยนะครับอ่ะมองมาด้านในตรงนี้ ตอนนี้ช่างเขากำลังปูกระเบื้องผนังอยู่ ตามสบายเลยครับ ตามสบายเลย เคาะได้ตามสบายเลยนะครับ กระเบื้องผนังเนี่ยนะครับ ถ้าต้องบอกว่าเราจะทำตามแบบ ซึ่งเราจะมีแบบมาให้นะครับ จริงๆแบบพวกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ทำให้ลูกค้า แต่ลูกค้าต้องไปคุยกับทาง Modern Trade เขาจะมีทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้าบานที่คุณลูกค้าซื้อมาเนี่ยยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยความกว้างความสูงเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับโอเคนะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้คุณไปซื้อที่ Modern Trade มา สมมุติว่าอันนี้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง แล้วคุณก็ซื้อมาแล้วก็จะมีตู้แขวนให้ด้วย เขาก็จะดีไซน์แบบนี้มาให้คุณนะครับ แต่ในส่วนแบบของเราเนี่ยเราจะมีแบบของเราอยู่ก็คือเป็นแบบอ่าคล้ายๆกับกว้างคูณยาวแบบรูปด้านรูปตัดเรามีให้นะครับ ก็คือจะมีแบบของฐานรากมีแบบของโครงสร้างแบบนี้ให้ แล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แต่เป็น สอง ดี แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ สาม ดี อยากได้ สาม มิติแบบทุกด้านทุกมุมตรงนี้จะมีค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าภาพ perspective นะก็คือเป็นภาพ สาม มิติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเอา สาม มิติหรอก ผมเชื่อว่าหน้างานประเภทนี้ช่างเขาเข้าใจหมด ความสวยงามเนี่ยหลักๆเลยขึ้นอยู่กับช่างในการติดตั้ง สอง ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าว่าจะเลือกลายกระเบื้อง เลือกอ่าหน้าบาร์เลือกเคาน์เตอร์ครัว เลือกพื้นยังไง ให้มันเข้ากัน mood and tone เข้ากัน ตรงนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าสามารถ custom เองได้เลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบคือเราจะเทแบบในที่ก็คือเราจะหล่อในที่เลย ในเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะมีการฝากเหล็กเอาไว้นะครับ ซึ่งจะมีเหล็ก อาร์ บี เก้า ฝากอยู่นะครับ แล้วก็สาน add กัน ตรงนี้ฝากเข้าผนังเลยนะครับ ผนังเราเนี่ยน้ำหนัก load ลงเสาเข็มหมด เคาน์เตอร์ครัวตัวนี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งกับโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับอ่าในส่วนของตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวก็คือยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับเอาผมรบกวนหรือเปล่าเนี่ยรบกวนการทำงานหรือเปล่าขอโทษทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นช่างที่ทำให้เราประจำนะ ก็ตามสบายนะครับช่าง ในส่วนของตรงนี้ช่างกำลังเริ่มปูกระเบื้องผนัง แต่ต้องบอกก่อนว่าการปูกระเบื้องผนังเนี่ยจะต้องหาลายกระเบื้องก่อน ลายกระเบื้องคือเราจะต้องดูก่อนว่ากระเบื้องแบบเนี้ยเขาปูเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง ถ้ากระเบื้องลายพวกนี้ส่วนมากจะปูเป็นแนวนอนนะ แต่จะมีคุณลูกค้าบางท่านอยากปูเป็นแนวตั้งอ่ะอันนี้คือแนวตั้ง แนวตั้งคือตั้งกระเบื้องแบบนี้ แล้วก็ปูเป็นแนวนี้นะครับ การที่ปูเป็นแนวตั้งเนี่ยถามว่าปูได้ไหมเอาจริงคือปูได้นะครับ แต่ลายเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเป็นแนวนอนดังนั้นเนี่ยฝากคุณลูกค้าหน่อยนะครับ ว่ากระเบื้องเนี่ยของเขามาเป็นแนวนอนก็อยากให้ปูเป็นแนวนอนนะครับ กระเบื้องลายนี้ผมบอกก่อนนะอิฐเนี่ยมันจะคล้ายอิฐ random ถ้าคุณลูกค้าต้องการเรียงในแต่ละ number เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราไม่สามารถทำได้เนื่องจากกระเบื้องพวกนี้เราปูมาแล้วเนี่ยเป็นร้อยๆหลังนะลายเนี้ยแต่อิฐเนี่ยมันเป็น random แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าจะเอากระเบื้องอันนี้ต่อนี้อันนี้ต่ออันนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเวลาจบงานเนี่ยจบไม่ได้เพราะว่าเราเคยเรียงตามที่ลูกค้า request แล้วนี่เล่าจากประสบการณ์แล้วกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุณลูกค้าดูวิดีโอเราย้อนหลังได้เลยนะครับเราทำเหมือนกันทุกหลังในการปูกระเบื้องผนังกระเบื้องลายนี้นะในส่วนของตรงนี้เป็นบล็อกไฟบล็อกไฟเนี่ยเราจะเดินสายไฟฝังผนังหมดเลยนะครับมีทุกบล็อกเลยนะอ่ะตรงนี้ก็มีเหมือนกันด้านบน นู่นมีบล็อกไฟด้วยนะครับอ่ะทั้งหมดเลย ซึ่งเราจะพยายามฝังผนังเพื่อที่จะเก็บงานให้สวยงามนะครับแล้วก็ทำการฝากไฟไว้ที่ด้านบนอ่ะด้านบนจะมีเขาเรียกว่ามีบล็อกมี main ไฟอยู่นะครับมีท่อไฟท่อกลมสีขาวยึดกับโครงสร้างหลังคานะตรงนี้ก็จะซ่อนใต้ฝ้าแล้วก็จะมาจบตรงนี้นี่อันนี้คือท่อขาวเหมือนกันจะมาจบตรงนี้ที่บล็อกไฟของตัวบ้านตรงนี้เราไม่ได้จ้ำจากลูก circuit นะแต่เราจะจ้ำไฟจากทางโครงการเขาให้มาที่หลังบ้านแล้วส่วนมากไฟแค่นี้ใช้พอและสายไฟที่เราใช้ก็คือใช้เบอร์ สองจุดห้า นะครับใช้เป็นสาย ที เอส ดับเบิลยู ก็คือแยกกันเป็นสามเส้นเราไม่ได้เอาสามเส้นมารวมเป็นเส้นเดียวนะสามเส้นแยกกันแบบนี้ราคาจะสูงกว่านะครับแล้วก็จะดีกว่าด้วยนะ ตรงนี้เราไม่ได้ฝังผนังเนื่องจากเราไม่ได้กรีดเข้าตัวบ้านนะถ้าเรากรีดเข้าตัวบ้านโครงสร้างตรงนี้จะหมดประกันนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยึดกับตัวบ้านอย่างตรงนี้เนี่ยยึดก้ามปูคุณผู้ชมมาดูยึดก้ามปูติดกับตัวบ้านนะครับตรงนี้ยึดกับตัวบ้านทั้งหมดเลยอ่าถ้าโครงการมาบอกว่าตรงเนี้ยมันแตกร้าวถ้าเกิดเราแตกร้าวจากการยึดตรงเนี้ยเราเก็บงานให้นะครับแต่โครงการเขาไม่ประกันให้คุณนะนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ในหน้าที่ประกันของเราถูกไหมฮะก็คือโอนประกันมาให้เราเราดูแลให้นะครับแต่ต้องเป็นงานของเรานะทีนี้บางคนถามว่าแล้วแบบนี้โครงการอ่ะไม่รับประกันอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายโครงการหลักๆคือรับประกันห้าปีเต็มเลยนะเรื่องของโครงสร้างฐานรากเนี่ยถ้าบ้านทรุดตัวเบี้ยวนะครับร้าวในตัวบ้านเสาเข็มเยื้องศูนย์แล้วก็มันก็เสาเข็มอีกฝั่งหนึ่งทรุดมันก็จะเกิดรอยร้าวเป็นทะแยงมุมอะไรประมาณนี้ ทางโครงการเนี่ยเขารับผิดชอบให้นะครับตรงนี้ก็คืออยู่ในส่วนของงานที่มันพังเสียหายแบบหนักๆดังนั้นคนที่ซื้อบ้านไม่ต้องกังวลใจนะครับผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณซื้อแบรนด์มหาชนแบบนี้เขารับประกันให้คุณอย่างแน่นอนนะครับอ่ะฝั่งตัวบ้านตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำให้กรีดผนังนะครับอ่ะ ต่อมา ส่วนมากนะครับเราจะทำเป็นแบบกรอบประตูก็คือเราจะจับเฟี้ยมเป็นสี่เหลี่ยมให้เลยนะครับซึ่งบางเจ้าเนี่ยด้านบนตรงนี้เขาไม่ได้ก่ออิฐนะเขาเป็นใส่เป็นกระจกแทนถ้าใส่เป็นกระจกเนี่ยราคามันจะถูกกว่าง่ายกว่าประหยัดกว่าแต่ว่าปัญหามันก็คือมันอาจจะมีเรื่องของความร้อนนะครับแสงมันส่องเข้ามาเรื่องของความแข็งแรงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ก่อนที่เราจะตีกรอบเนี่ยเรามีการเทเอ็นทับหลังด้วยนะครับตรงนี้มันจะแข็งแรงกว่านะงั้นฝากเอาไว้แล้วกันแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าข้างบนอยากได้เป็นกระจกไม่อยากปูกระเบื้องก็ทำให้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันคุณผู้ชม ด้านนอกตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโซนโปร่งเลยก็คือเอาไว้ตากผ้าคุณผู้ชม ซึ่งโปร่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสทั้งหมดเลยไฟเบอร์กลาสเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ในตัวแผ่นของเขาเนี่ยมันจะมีคล้ายใยแก้วด้วยนะผมเคยหักแผ่นดูแล้วก็ข้างในเป็นใยแก้ว ซึ่งจะมีความเหนียวความทนนะครับแผ่นพวกนี้ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าแผ่นใสสมัยก่อนนะอ่าแนะนำเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสแล้วกันเพราะว่ามันเป็นขาวขุ่นด้วยเพื่อนบ้านมองลงมามันก็ไม่เห็นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น private zone เอาไว้ตากผ้าได้นะครับส่วนเหล็กตรงนี้ที่เราขึ้นโครงสร้างเดี๋ยวเราเอาไม้ระแนงนะครับมายิงนะครับไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบ ผิวเรียบสีธรรมชาตินะฟังทันนะไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบผิวเรียบสีธรรมชาติ <laughs> เยอะหน่อยเนาะก็คือเป็นสเปคของเรานะครับที่เราใช้ประจำนะสามารถเอาไปใช้ตามได้เลยนะไม่ว่ากันนะครับอ่าต่อมา ระแนงเป็นตัว L ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นหลังคาโซนโปร่งแล้วก็แทงน้ำปั๊มน้ำส่วนมากเราจะไว้มุมนี้นะครับโซนบริเวณตรงนี้ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบอ่าเอาไว้วางเครื่องซักผ้านะครับมีท่อน้ำทิ้งนะครับได้หมดเลยเราก็จะเดินไฟมาให้ด้วยนะครับปลั๊กไฟก็จะเป็นปลั๊กไฟกันน้ำนะอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันงานของหลังนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันตอนจบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับโครงการนี้ก็ต้องบอกว่าเราได้ไปประมาณสัก สามสี่ หลังแล้วนะครับแต่ว่ามาถ่ายไม่ทัน เสร็จเร็วไปหน่อยนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันหลังนี้มีโอกาสเข้ามาถ่ายก็ฝากคุณผู้ชมดูแล้วกันตรงไหนก็ไม่ดีก็ลองคอมเมนต์กันมาดูอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคหน้างานตรงนี้อาจจะยังไม่สวยนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะครับสนใจก็ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ at stcon หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวถามช่างนิดนึงก่อนไปคุณผู้ชมสวัสดีครับช่าง
ค่ะ
โอเคตอนนี้ปูกระเบื้องผนัง
ค่ะ
ใช้ปูนอะไรเนี่ยอยากรู้
ปูนกาวล้วนๆเลยค่ะ
ปูนกาวล้วนๆเลยนะโอเคก็บริษัทจัดมาให้สเปคนี้ก็ทำตามสเปคก็คือต้องบอกก่อนบริษัทเป็นคนสั่งของให้ช่างช่างนี้ก็ทำเป็นค่าแรงเนาะ
ค่ะ
โอเคสเปคบริษัทก็ควบคุมมาตรฐานให้หมดทุกอย่างนะครับทำกับเราแล้วมาประมาณจะสองปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหเกินสิบหลังหรือยังครับ
เกินแล้วค่ะ
เกินเกินแล้วครับ
เกินสิบหลังแล้วนะครับอ่าใครที่อยู่แถวราชพฤกษ์นนทบุรี เนาะราชพฤกษ์นนทบุรีตลอดเส้นราชพฤกษ์เลยติดต่อเข้ามาได้นะครับ request ช่างได้นะชื่อช่างอะไรครับ
ชัยวัฒน์ครับ
ช่างชัยวัฒน์ของสอแสงทองนะฮะแต่ว่า request มาแล้วต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ request ช่างเนี่ยหลังจากเซ็นสัญญาสามสิบวันเราเริ่มงานให้ได้เลยนะฮะก็คือไม่เกินสามสิบวันอะสมมุติว่าคุณเซ็นวันที่หนึ่งอ่ามกรานะครับ ช่างขอโทษขอโทษครับ สมมุติว่าเราคุณเซ็นวันที่หนึ่งมกรานะครับคุณก็จะสามารถนะครับให้ช่างเริ่มงานได้ไม่เกินวันที่หนึ่งกุมภาโดยประมาณเราจะเข้ามาก่อนหน้านั้นนะครับนะก็คือไม่เกินก็คือไม่เกินแต่อาจจะเข้ามาก่อนและเข้ามาก่อนทุกหลังนะครับแต่ในส่วนของถ้าจะ request ช่างตรงนี้อาจจะต้องดูคิวเป็นลำดับไปคุณลูกค้าก็ต้องดูว่ารอได้ไหมอะไรอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวรองานช่างชัยวัฒน์เสร็จก่อนละกันว่า ผลงานเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ